สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ Stranded two วันนี้เราก็มาเริ่มต้นเกาะที่สองกันเลยนะคะโดยเกาะที่สองนี้ก็จะเป็นเกาะเล็กๆที่ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าแฝงไปด้วยอันตรายค่ะ เออโดยจุดเริ่มต้นนะคะ พอเรามาแล้วเนี่ยเราก็ต้องเดินตามคุณโจรสลัดเข้าไป อ่า สวัสดีครับ เขาก็จะบอกว่าโฮโฮยินดีต้อนรับเข้าสู่เกาะของเขานะ แล้วก็เออเขาโม้ไปนะคะ ช่างเขาเขาจะบอกว่าอยากให้เราช่วยทำงานอะไรสักอย่างได้ไหมอ่ะได้ฉันไม่มีทางเลือกอยู่แล้ว เขาก็จะบอกว่าให้เราอ่ะช่วยจุดไฟคบเพลิงในเกาะนี้ให้หน่อยมันมืด โอเคชัวร์อ่ามีหกอันนะคะ เราก็เดินเข้าไปจุดเลย วิธีจุดใช้ทอร์ช ทอร์ชที่เราทำไว้นะคะ ตี นี่ตีลงไปนี้ปะจุ๊บ อ่า ติดแล้ว หนึ่งแล้วค่ะ สอง อ่า ติดเร็วจัง <laughs> อ่า แล้วก็ เอ้ย เอ้ย สามนะคะ อ่า นี่ระหว่างนี้เก็บหอย เก็บปลาดาว เก็บอะไรก็ได้นะคะ เก็บเก็บไปเถอะ เกาะนี้นะคะ แฝงอันตรายอย่างคาดไม่ถึงเลยจริงๆนะ เกาะเล็กนิดเดียวแต่เกาะเนี้ยโหดมาก ไม่เชื่อนะคะ นี่ เตรียมอาวุธ อ่า ตอนนี้เรายังไม่ต้องรีบจุดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะโดนตุ๋ยหลังขณะที่เรากำลังจุดไฟนะคะ อ่า นั่นไงมาแล้ว มาแล้ว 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 อย่านะ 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 อ่า เฮ้ย จะเก็บ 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 เก็บไม่ได้ เก็บ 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 เฮ้ย อ่า ตอนนี้ค่ะจะมีลิงโหดอยู่สองตัว เราตามหาอีกตัวหนึ่งนะคะ อ่า นู่นไง วัดเดแพ่ เอ้ย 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 อย่า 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 อย่าเข้ามา อย่า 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 โอ้โห เกือบ อ่า นอกจากลิงโหดแล้ว เห็นอะไรในน้ำไหมเอ่ย นั่นเลยค่ะ ตัวโหดเลย นั่นคือฉลามนั่นเอง เอ่อ ถ้าลงไปนะคะ โดนกัดนิดเดียวอาจจะทำให้ขาหักหรือเลือดออกหรืออะไรแบบเกิดติดสถานะได้นะคะ ซึ่งเราไม่ควรลงไปให้มันกัดอย่างแรงเลยค่ะ อ่า เก็บได้เนื้อฉลามกับเขี้ยวมานะคะ ใช้เป็นอาวุธได้ อีกตัวหนึ่ง เอ่อ รอบเกาะนี้นะคะ จะมีฉลามไม่แน่ใจว่าห้าตัวหรือเปล่านะคะ ก็จะให้ดีฆ่าให้หมดค่ะ ไม่งั้นเราจะลำบากนะคะ อ่า เก็บ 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 ระหว่างนี้ดำน้ำเก็บหอย ดำน้ำดูปะการังนะคะ ไม่ใช่นะคะ กับปะการังไม่มีเลยนะคะ เก็บหอย เก็บหอย เอ่อ แนะนำว่าถ้าเจอก็ให้เก็บให้หมดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวได้ใช้แน่นอนค่ะ เก็บไว้สักยี่สิบห้าอันกำลังดีนะคะ อ่า เราต้องจุดไฟต่อนะ อ่า ชัวร์ ติดสิเฮ้ย ติดแด่ ติดแด่ เงี้ยว ติดสิ เฮ้ย โอเค อันสุดท้าย
Now that's what I'm talking about.
เย่ติดแล้วนะคะ แล้วก็กลับมาคุย เขาก็จะบอกว่า โอ้ มันอบอุ่นขึ้นเยอะเลย ขอบคุณนะ แล้วก็บอกว่า ให้เราเอาก้อนหินมาให้เขาสามสิบก้อนกับกิ่งไม้อีกสิบห้าอันหน่อยสิ เดี๋ยวเขาจะทำเรือ ซ่อมเรืออะไรของเขาไม่รู้นะคะ ก็เอามาคุยอีกรอบเรามีอยู่แล้วนะคะ เขาจะบอกว่าโอเคขอบคุณนะ แล้วเขาก็จะบอกว่า เออ ไว้พรุ่งนี้เขาจะพาเราไปข้างนอกนะคะ พาเราไปเกาะอื่น อ่า ระหว่างนี้เราก็เก็บของสำรวจนู่นนั่นนี่นะคะ มีอะไรเก็บได้เก็บไปเลย นี่เก็บ อืม strength tape อ่า มีอะไรบ้างเนี่ย อ่า ดูนิดนึงนะคะ ไม่บอกอะไรเลยนะ บอกแค่รูปร่างของเกาะ อ่า มีของให้เก็บนะคะ อันนี้ อุ้ย เจอกล่องต้องตี ไหนก็ไม่มีอะไรให้เก็บนะคะ กล่องนี้อีก อ่า เบอร์รี่นะคะ อ่า อันนี้กล่องเก็บของของคุณโจสลัดนะคะ เราอย่าได้แคร์ค่ะ โดให้หมดเลย เย่ แล้วตรงนี้อีกหนึ่งความอันตรายของเกาะนี้นะคะ แมงป่อง มันคือแมงป่องนะคะ โดนเข้าไปทีติดพิษแล้วแก้ไม่เป็นด้วยนะคะ อ่า คุณแมงป่อง เหมือนจะมีสองตัวนะคะ เราก็ต้องจัดการมันให้หมด ไม่งั้นเราจะเดือดร้อนได้นะคะ อีกตัวอยู่ไหนวะ มันมีสองตัวจริงๆนะ เอ๊ะ หายไปไหนตัวหนึ่งช่างมันนะคะ ระหว่างนี้เก็บหอย เก็บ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  โอ้โห อยู่นั่นไง ตกใจ อือหือ ไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลย แงะ เออ จะเก็บปลาดาว เก็บไม่ได้ ทำไมอ่ะ อ่า เห็นมีของให้เก็บอยู่ในซากเรือนะคะ เข้าไปกระโดดจึ๊บ เก็บแมงป่องก่อน อ่า ได้เป็นยาเพิ่มเลือดมานะคะ อ่า คุณน้องปูนะคะ เราปล่อยเขาไป ระหว่างนี้ไปล่าฉลามกันดีกว่า โอ้ อุ้ยสมุนไพร เก็บ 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 โอ้ ไม่อยากจะเห็นแฮะ อ๋อ ใช่นะคะ จะขอแก้เรื่องนึง เอ่อ จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราไปขุดสมบัติตรงแถวๆจุดเกิดสิงโตนะคะ แล้วมีต้นไม้ต้นนึงโผล่ขึ้นมา เอ่อ คาดว่านะคะ เออ ไม่สิ คือเคยไปอ่านบทสรุปมานะคะ แล้วเขาบอกว่ามันเป็นต้นกัญชา เอาไว้ใช้สูบได้ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันเป็นต้นองุ่นค่ะ เท่าที่อ่านนะคะ มันชื่อว่าเกรปไวน์ ก็คือต้นองุ่นนั่นเอง แล้วต้นองุ่นเนี่ย คือยังไม่เคยปล่อยจนมันโตนะคะ เพราะแบบมัวแต่ไปคิดว่ามันเป็นกัญชาไง ก็เลยตีมันเลย เออ เป็นไม่ได้ว่าถ้าเราปล่อยมันโตนะคะ เราอาจจะเก็บองุ่นจากมันได้แล้วเอามาทำไวน์นะคะ ก็คือใคร ใครอยากกลับไปเล่นอีกแล้วก็เออลองทำดูนะคะ แล้วยังไงก็มาบอกกันบ้าง อ่า อ่า คุณฉลามก็เงิบ เอ้ย หงายเงิบไปแล้วนะคะ เก็บ อืม เก็บหอย ดำน้ำดูปะการัง อุ้ย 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 เริ่มมืด โอ้โห ฉลาม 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 no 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 โอ้ย นึกว่าฆ่าหมดแล้วนะเนี่ย เหลืออยู่ได้ไงวะ เอ สรุปแล้วมากี่ตัววะ ลืมนับเลย โอ้ พี่หลาม พี่หลาม
Doesn't work.
ไอ้ยะ เย้ย เย่ คาดว่าน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอ่อ เอ้ย อ่า ได้แล้ว แล้วแล้วเราก็ได้เนื้อฉลามมากินแล้วนะคะ มื้อเย็นวันนี้ เย่ แหม กำลังหิวได้ที่เลยอ่ะ อ่า ต้องย่างก่อนนะคะ เพราะ เอ่อ เราไม่นิยมกินปลาดิบในเกมนะคะ เดี๋ยวจะ เอิ่ม ท้องเสียเปล่าๆ เออ คงไม่นะคะ พูดเล่น แฮ่ๆ อ่า เอากำกินไปแล้ว <laughs> เวรกรรม อ่า ย่างก่อนนะคะ เพื่อเก็บสกินทำอาหาร ซึ่งเก็บไปก็ไม่รู้ทำอะไรนะคะ เอ๊ะ มันมีหรือเปล่าวะ เออ ช่างมันนะคะ อ่า กินเนื้อฉลาม แงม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  แงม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  ยำ ยำมี่ อม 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 ฟิชชิ่ง เฮ้ย ไม่มีสกินทำอาหารแล้ว เมื่อก่อนเคยมีนะ กินไหมเพ่ โฮโฮโฮ โฮโฮโฮ tomorrow นะคะ โอเค tomorrow ก็ tomorrow นะคะ อ่า พอเราเข้านอนปุ๊บตื่นเช้ามา เราก็จะพบว่า oh no he gone เขาไปแล้ว ไม่นะ อ่า คือประมาณว่า โอ้ ฉันตอนแป๊บเดียวเขาหายไปแล้วอ่ะ เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะ เขาอาจจะทิ้ง เอ่อ ข้อความบางอย่างไว้กับฉันก็ได้ อ่า ระหว่างนี้เดินหากันเลย ว่าเขาจะทิ้งอะไรเอาไว้นะ นู่นไงนะคะ ตรงท่าเรือเราพบว่ามีบางสิ่งบางอย่างตกอยู่ เดินเข้าไปเอาเลย อุ๊บ โอ้ เสียงแบบนี้สะพานไม่แข็งแรงเลยอะ โอ้ no no แล้วก็จมน้ำลงมาค่ะ เจอ อันนี้เขาเขียนอะไรก็ไม่รู้ บอกว่าให้เราทำอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งเราก็ไม่รู้ ไม่รู้ต่อไปนะคะ ประเด็นคือขี้เกียจอ่านนั่นเอง สิบสาม สิบเก้า สิบเก้าหรอ เอ่อ ตอนนี้นะคะ แนะนำว่าให้หาหอย หาหอย หาปลาดาวนะคะ ให้รวมกันแล้วได้ยี่สิบห้าอันนะคะ เพราะเดี๋ยวต้องใช้แน่นอน สิบเก้าก็ ยี่สิบ อืม ยี่สิบเอ็ด อืม ว่าบุ๋ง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 จะแย่แล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ยี่สิบแล้ว อืม เอ๊ะ เดี๋ยว ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม อีกอันเดียวอ่ะ ไม่อยากลงน้ำลึกนะคะ เดี๋ยวจะตายเปล่าๆ ไม่คุ้ม อืม นี่ไง โอเค ครบแล้ว ระหว่างนี้นะคะ ก็เดินไปรอบๆเกาะ ลองมองหาดูเผื่อจะมีเมสเซจอะไรจากคุณโจรสลัดเพื่อนเรานะคะ อ่า เก็บได้เก็บไปนะคะ อ่า นี่ไง เจอขวด อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ message จากคุณโจนะคะ แต่เป็นขวดบอกว่า เออ ให้แวะไปที่เพจนี้หน่อยนะ ที่ลิงก์นี้ก็คือน่าจะเป็นลิงก์ของผู้สร้างนั่นเองนะคะ โอ้ มีอะไรให้เก็บอีกไหมเอ่ย เอ่อ คาดว่าคงไม่มีอะไรแล้วนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ ตรงเนินที่สูงที่สุดของเกาะนี้ก็จะเห็นว่ามีกองหินรูปร่างประหลาดๆ เหมือนกับมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยอะ เหมือนแบบเป็นเครื่องบูชายัญอะไรอย่างงี้นะคะ เราก็ลองหาดูหินที่มันเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมอะ สี่เหลี่ยมแบบเนี้ยเนี่ย กด E อ๋อ เขาก็จะบอกว่าเออ อันนี้มันเป็นหิน teleport นะคะ ซึ่งเราต้องใช้นี่ ฉันต้องใช้ ยี่สิบห้า อย่างของ ยี่สิบห้า ชิ้นจากทะเลนะคะ ซึ่งเราเตรียมไว้แล้ว นั่นก็คือ หอยและปลาดาว เย่ อ่า ทิ้งไปทั้งหมดเลยนะคะ กด E อีกรอบนะคะ ก็จะเป็นการ teleport พาเราไปสู่เกาะที่สาม เย่ ยินดีต้อนรับสู่เกาะที่สามนะคะ